ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ macbook Pro ปี 2017 กันนะครับ จะขึ้น warning นะครับแบตเตอรี่อย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นทำการเปิดฝาหลัง macbook นะครับขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะเจอแบตเตอรี่นะครับ ของเขาก็จะเป็นแพ็ค3แพ็คอยู่อย่างนี้นะครับทำการ ปลดน็อตนะครับที่ล็อกสายแพอยู่นะครับ ชุดด้านหลังนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับแบตนะครับให้เราสังเกตนะครับ สายแพเส้นใหญ่ก็จะเป็นของ trackpad นะครับ แล้วก็จะเป็นสายแพของแบตเตอรี่นะครับ เส้นเล็กค่อยๆแกะขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราทำการแกะน็อตนะครับ เพื่อเอา trackpad ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราแกะแบตเตอรี่จะทำให้ trackpad เสียหายได้นะครับ เพราะว่ามีชิปมี IC ต่างๆ เยอะแยะนะครับ นี่นะครับด้านล่าง จากนั้นนะครับเราต้องใช้น้ำยาลอกกาวกับแผ่นแซะนะครับแซะแบตเก่าขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จากนั้นทำการ ความสะอาดนะครับเทปกาวสองหน้าเก่าออกให้หมด นะครับ แล้วก็ทำการวางแบตเตอรี่โอ้ไม่ใช่ ติดตั้ง trackpad กลับเข้าไปก่อนนะครับ ก่อนจะติดตั้งแบตแล้วก็ทำการวางแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ที่แบตเขาจะแถมกาวสองหน้ามาให้นะครับ แล้วก็ติดกาวไปในตัว แล้วก็ทำการค่อยๆต่อสายแพกลับเข้าตามเดิมที่เราแกะออกมานะครับ แล้วก็ปิดฝาเดี๋ยวเรามาทดสอบข้อมูลแบตกันนะครับ นี่นะครับเขาเคาน์เตอร์ก็จะเหลือ1นะครับ warning error แบตก็หายไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ